นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ ต้มจืดไข่น้ำ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ไข่ไก่ น้ำซุป รากผักชี กระเทียม พริกไทยป่น ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตีไข่ก่อนนะครับ ตีไข่เหมือนเราทำไข่เจียวเลยนะครับ เมื่อตีไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไข่ลงไป ทอดนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็เอากระทะตั้งเตานะครับ แล้วก็เปิดไฟ เราก็จะใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็วนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะเอาไข่นะครับ ไข่ไก่ที่เราตีไว้ ลงไปเจียว ก็จะเป็นสูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณเนี่ยก็จะต้องเอาไข่ลงมาเจียวก่อน ให้ไข่เรา หอม นะครับ มีความหอม เมื่อเวลาเราไปทำ ไข่น้ำแล้ว มันก็จะทำให้ ไข่มีความหอมมากขึ้นนะครับ ไข่เจียว เมนูง่ายๆนะครับ ทำไม่ยาก ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ ต้มจืดไข่น้ำนะครับ ก็พลิกกลับด้านไข่นะครับ ให้อีกด้านหนึ่งเราสุกเหลือง เดี๋ยวรอให้ไข่เรา สุกเหลืองนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อไข่เราสุกเหลือง หอมดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะยีไข่นะครับ ยีไข่ให้ออกให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ ชิ้นสำหรับพอดีคำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะใส่น้ำซุปนะครับ น้ำซุปที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอารากผักชีนะครับใส่ลงไป ตามด้วย กระเทียมนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว วัตถุดิบเราก็ มีไม่เยอะนะครับแค่นี้เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้น้ำเดือดไปเลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เมื่อเราตั้งไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับต้มจืดเราก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะช้อนฟองนะครับที่มีฟอง อยู่ที่หน้า ของ ต้มจืดเรา ออกทิ้งนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะลดไฟ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะชิมรสนะครับ โอเคนะครับต้มจืดเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะใส่ พริกไทยป่น เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ทำการคนนิดนึง ต้มจืดเราก็จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของต้มจืดไข่น้ำ เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ